เอาอันที่มันราคาร้านนี้มันใช้อะไรได้เนี่ย ไม่น่าจะได้ใช้นะท่านผู้ชม รู้สึกเหมือนอยู่ที่เดิมเลย แต่นี้สิ อู้ รูปทรงใช้งานง่ายน่าจะได้ใช้งานบ่อย มาเลย สิบอันเป็นไงโอ้ตะเลิดตะเลิด อันนี้ เออเรามี ยาที่ใช้เลี้ยวขวาอยู่แล้วไง อืม เดี๋ยวค่อยแล้วกันเนาะคุณผู้ชม แต่ว่ากล้วยเราจะหมดแล้วอ่ะ เออกล้วยกล้วย ซื้อกล้วยมาโอ้โหโคตรแพงเลยกล้วย เอาแค่นี้ไปก่อนนะ ไว้วันหลังจะมาอุดหนุนใหม่ สองร้อยสามสิบบาทไป นักมึงยาเอ๋ยข้าอยากได้น้ำยารักษาเมื่อวานข้าไล่ตามหัวขโมยคนหนึ่งข้าพยายามจะจับมันแต่มันเอากริช แทงข้าเข้าที่เอว โอเค ยาหิวอีกแล้ว นี่ ยาสามัญประจำบ้านจริง โอ้ ชื่อเสียงติดปีกเลย สวัสดีวันนี้ข้าอยากได้น้ำกรดอย่าให้ผิดหวังล่ะ ฮะ ต้องขายให้ไหมเนี่ย ลองไม่ขายให้ไหม เออ เฮ้ยบวกด้วยเป็นไงล่ะฉันรู้ทันนะ สวัสดีข้าต้องการความช่วยเหลือ เจ้าของโรงเหล้าในพื้นที่ เขามาขอให้ข้าช่วยปรุงเบียร์ชนิดพิเศษสำหรับแขกโวยวาย โอ้โหแขกโวยวายสำหรับแขกโวยวายว่ะ เจ้าของโรงเหล้าอยากมีเครื่องดื่มเสื่อมซึม เสื่องซึม น้ำยานอนหลับสินะ อ่า ไม่มีเหรอน้ำยานอนหลับไม่มีเหรอ อ๋อนี่ไง เสื่องซึม แล้วไม่มีสูตรเหรอไม่มีโอ้โห แป๊บนึงนะท่านลูกค้า โอ้โหเกือบตะเลิด เสื่องซึม ยาหลับไหล ไปเลยบันทึกไม่ได้ด้วย กระดาษรายงานหมด นี่อ่ะเลย คนที่ข้าต้องเขาเป็นว่าคอยดูแล เขาน่ะ ไปที่โรงอาบน้ำบ่อยมาก เขาบอกว่าไอ้น้ำที่นั่นดีต่อสุขภาพ ท่านมีอะไรที่ใส่ลงไปในถังน้ำแล้ว ทำให้ไอ้น้ำพวกนั้นไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ โอ้โห อือหือ เด่นชัด ไม่ขาย หน้าบึ้ง หน้าบึ้งเลย โอ้ ลูกค้าหมดแล้ว ไปท่านผู้ชม หลับนอนกันดีกว่า พรุ่งนี้เจออะไรแปลกๆใหม่ๆอีกไหม สคริปต์ ว้าว เต็มเต็ม เต็มไปหมด มาแล้วพ่อมด นี่ไง เครื่องจักรแปรธาตุ ไอ้เครื่องที่อยู่ใต้ใต้ดินของบ้านเรา อืม แต่ว่ามัน ดูเหมือนว่าจะยังไม่จำเป็นและราคาแพงมาก แพงจนเกินไป แล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไร แต่นี่ไง โอ้โห กระดาษรายงานมาแล้ว ซื้อเลยสักห้าแผ่นเป็นไง โอ้โห แจ่มเลย ต่อรองได้ด้วย มาเลย สี่ร้อยบาทเหลือเท่าไหร่ นี่เก็บทุกเม็ด สองร้อยแปดสิบเองคุณผู้ชม อีกสักสองแผ่นนะ เรียบร้อย อือหือมีอีกเจ็ดแผ่น เนาะเนาะ สวัสดี มีซุงท่อนหนึ่งหล่นใส่คนตัดฟืนที่โรงเลื่อย เขาไม่ตายหรอก โชคดีมาก โชคดีมากที่ไม่ตายเนี่ย โอเค ปรุงครับ เนี่ย ปรุงสดๆหน้าร้าน เหมือนมาซื้อกาแฟ สวัสดีตอนบ่าย เจ้าของร้านเหล้าใกล้ๆ นี่ส่งข้ามา เขาอยากได้ยาที่สามารถเปลี่ยนน้ำให้เป็นน้ำแข็ง เพราะสั่งให้ข้ามภูเขา โอ้โห อ๋อ ส่ง ส่งเหล้าข้ามเขา แล้วกลัวมัน กลัวมันร้อน กลัวมันหายเย็น โอเค จัดไป เบียร์ต้องอร่อยครับ เจ็ดสิบสองบาท ข้าปลูกต้นเบอร์รี่ต่างๆไว้ในสวน ทีนี้ข้าอดใจรอให้พวกมันออกผลไม่ไหวแล้ว โอเค น้ำยาเติบโต น้ำยาเติบโต เฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิหายแล้ว เอาน้ำยากดไปได้ไหมอ่ะ โอ้ตายละโอ้ตายละ ลูกค้าครับ คือว่าทางเรานั้น เอ่อ เอ่อ ไว้ส่งของพรุ่งนี้ได้ไหม โอ้โห โหเราเสียลูกค้าเลย แต่ทำไงได้ล่ะ ขอโทษนะท่านลูกค้า ไว้โอกาสหน้านะ สวัสดีอยากค้าขายกันหน่อยไหมมาเลย โอ้โหพึ่งมา แม่งเอ้ย วิ่งตามลูกค้าคนนั้นไปได้ไหมโหนี่ สิบห้าเลยมาโอ้ไม่ได้เลยว่ะ เสียลูกค้าเลย เรียบร้อยมาครับของถูก สามีเพิ่งทิ้งข้าไปหาผู้หญิงอื่นข้าสืบจนพบ รังรักของทั้งคู่จนได้ข้าทำให้ข้าทนให้ เขาไปมีความสุขกับคนอื่นไม่ได้หรอก ดิเสีย โอ้โหจมอยู่ในกองไฟ มันดีเปล่าวะ ไม่ดีหรอกเออ ต้องคุยกันด้วยเหตุผลดี อือหือเอาไฟเผาเลยเหรอ เราไม่ขายนะลูกค้า ท่านนักปรุงยาข้าอยากได้น้ำยาที่ช่วยเพิ่มพลังและทำให้ข้าต่อสู้ได้อย่างบ้าคลั่งโอเคน้ำยาบ้าคลั่ง นี่ไงชานิดแรงด้วยใช่ไหม เออเวลสาม ไปเลย กินเพียงขวดเดียวเท่านั้น ท่านลูกค้ารับประกันดีดเหมือนม้าเลยล่ะ ลูกๆนอนไม่หลับตอนกลางคืนพวกเขามักจะกังวลเรื่องสัตว์ประหลาดใต้เตียง หรือริมหน้าต่างอยู่เสมอ ยานอนหลับ ยานอนหลับโอ้โหแม่งไม่มีด้วย อยู่แค่ตรงนี้เอง โอเคได้แล้ว บันทึกสูตรไว้ด้วยเรามีกระดาษรายงานแล้ว บันทึกสูตร ลูกค้ามาแล้วขอโทษที่ให้รอ เอาไปเลย ลูกๆได้นอนหลับสบายแน่นอน ท่านสบายดีนะนักปรุงยา ยังไม่มีใครไล่คำสาปใส่ใช่ไหม วันนี้ข้าค่อนข้างเหนื่อย ขนาดหัวเราะยังหมดแรง อืม ฟื้นฟูมานา นี่เลย มานา ใครจะไล่คำสาปใส่ข้ากันเชียว มีเยอะเลย อ้าว อันตรายนะเนี่ย หมดแล้ว โอเย นอนข้ามวันกัน เช้าวันใหม่ คงไม่มีใครมาไล่คำสาปใส่ หรือมี อือหือ โอเค พอใช้ได้ มาเยล หายากแพง ติดคำว่าแพงนี่แหละ โอ้โห อืม ยังไม่ซื้อ ยังไม่ซื้อนะ ไว้คราวหน้าแล้วกัน สวัสดี ข้ามาขอให้ช่วยหน่อย ข้าเดิมพันกับคนอื่นไว้ว่าข้าจะจับปลาตัวนี้ได้ ข้าต้องจับได้แน่ แต่งานนี้คงมีเจ็บตัว มันสามารถกระชากคันเบ็ดออกจากมือ อืม ยาอะไรวะเนี่ย แข็งแกร่งเหรอ เฮ้ย อะไรวะ ต้องการอะไรเนี่ย ต้องการยาอะไรวะ บ้าคลั่งเหรอ น้ำยาบ้าคลั่ง โอ้โห ไม่มีสูตร บ้าคลั่ง บ้าคลั่ง โอ้โห อยู่นู่นเลย อือหือ เฮ้ย ศาสตร์ตั้งเอง เฮ้ย สมดุล โอ้โห